ทิศทางการกระจายวัคซีนที่ถือเป็นอาวุธสำคัญเอาชนะเจ้าเชื้อโควิดร้ายของลุงตู่นายกรัฐมนตรีที่เอาแน่นอนไม่ได้สร้างแต่ความสับสนให้กับชาวบ้านประชาชนไม่หยุดสักทีล่าสุดสบคที่มีลุงตู่นั่งหัวโต๊ะได้สั่งเบรกการลงทะเบียนฉีดวัคซีนหมอพร้อมมอบให้แต่ละจังหวัดไปสร้างระบบให้ชาวบ้านมาลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนกันเองอ้างเพียงให้เหมาะสมกับสถานการณ์ของแต่ละจังหวัดที่แตกต่างกันก่อนหน้านี้ลุงตู่ก็ออกมาเบรกนโยบายของเสี่ยหนูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนกันเองที่จะเปิดให้ชาวบ้านสามารถเดินเข้ามาขอฉีดวัคซีนแบบไม่ต้องลงทะเบียนที่เรียกกันว่า walk in สะท้อนถึงการทำงานที่ไม่ลงรอยกันขัดแข้งขัดขากันเองนี่ยังไม่นับที่ทั้งวงการปิดกันให้แซดว่าหน่วยงานของรัฐบาลที่รับผิดชอบโดยตรงในเขตกรุงเทพที่ถือเป็นพื้นที่ที่มีการติดเชื้อมากที่สุดในประเทศทั้งสาธารณสุขกับกทม.ผู้บริหารระดับสูงทำงานไปคนละทิศคนละทางไม่ลงรอยกันสร้างความอึดอัดให้กับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติอย่างมากยิ่งไปกว่านั้นจากความผิดพลาดการบริหารทั้งการจัดหาและการกระจายวัคซีนไปให้ถึงประชาชนเร็วที่สุดกับมีสสคลองเตยพรรคพลังประชารัฐที่เป็นพรรคแกนนำของรัฐบาลออกมาแฉว่ามีการโกงหากินกับวัคซีนโดยมีการขายบัตรจองคิวกันเป็นขบวนการทั้งหมดมันสะท้อนถึงการบริหารประเทศของลุงตู่มือไม่ถึงขาดบารมีภาวะความเป็นผู้นำประเทศให้รอดพ้นจากภัยโควิดที่วันนี้โจมตีชาวบ้านติดเชื้อตายไม่มีที่ท่าจะลดลงถึงขั้นวงการหมอคาดกันว่าตัวเลขคนติดเชื้อจะสะสมพุ่งไปถึงกว่า 300,000 รายตายเป็นหลักพันถ้าเป็นเช่นนั้นจริงถือว่าลุงตู่หมดความชอบธรรมที่จะนั่งบริหารประเทศต่อถือเป็นรัฐล้มเหลวครับ ชัดเลยสิงห์เชิงดอย